สวัสดีเจ้า ปี้ๆ เปื้อนๆ ตี้ฮักทุกท่านเจ้า Hello my friend วันนี้ปี้ศรีบานขออู้กำเหนือเน่อเจ้า เฮาจะมาทำกับข้าวเมือง กับข้าวเหนือหื้อปี้ๆ เปื้อนๆ ได้ฮู้ได้หันกั๋นเน่อเจ้า วันนี้ปี้ศรีบานมีเมนูน้ำพริกเจ้า หรือว่าแจ่วเจ้า ทำแค่ 5 นาทีก็ได้กิ๋นแล้วเจ้า ปี้ๆ เปื้อนๆ เดี๋ยวเฮามาดูเนาะ เมนูอะหยังตี้มันทำ 5 นาทีเถิงได้กิ๋นนะเจ้า เดี๋ยวเฮาไปฮับชมกั๋นเลยเจ้า วัตถุดิบก็บ่มีอะหยังนักเน่อเจ้า เดี๋ยวปี้ศรีบานจะปาเข้าครัวแล้ว วัตถุดิบก็มีบวบ มีแตงกวา แล้วก็มีมะเขือส้ม แล้วก็วันนี้นะเจ้า มีพริกป่น มีปลาร้า มีผงชูรสนะเจ้า แล้วปี้ศรีบานมีมะเขือลายกบนะเจ้า ปี้ๆ เปื้อนๆ แตงกวา มะเขือลายกบ แล้วก็มีแค่ผักชีนะเจ้า เดี๋ยวเฮาไปดูวิธีก๋านทำกั๋นเลยนะเจ้า ปี้ศรีบานก็ตั้งน้ำ ต๋อนนี้เฮาจะลวกผักนะเจ้า ปี้ๆ เปื้อนๆ ท่านใดตี้อยากกิ๋นผักอะหยังนะเจ้า ก็เอามาลวกนะเจ้า โดยเฉพาะวันนี้พิเศษของปี้ศรีบานคือก๋านตี้เฮาเอามะเขือส้มมาต้มตวยนะเจ้า บ่ต้องได้จี่ บ่ต้องได้ก่อเต๋าถ่านนะเจ้า ทำแบบนี้ก็กิ๋นลำเหมือนกั๋นนะเจ้า ปี้ๆ เปื้อนๆ เฮามาโขลกน้ำพริกกั๋นเลยนะเจ้า เยียะหยังก็ต้องโขลก เพราะว่ากระเทียมเฮาจะใส่เป๋นกลีบบ่ได้นะเจ้า เฮาต้องโขลกตวยนะเจ้า ปี้ศรีบานก็โขลกกระเทียมไปสามสี่กลีบนะเจ้า แล้วก็เอามะเขือส้มใส่ไป มะเขือส้มหรือว่ามะเขือเทศนะเจ้า เอามะเขือส้มใส่ไปแล้วก็นวดเบาๆ นะเจ้า เปิ้นฮ้องนวดเบาๆ เปิ้นบ่ใจ้ฮ้องตำนะเจ้า แบบนี้ตังเหนือเปิ้นฮ้องนวดเบาๆ เฮาก็นวดไปจ๋นมะเขือส้มแตกนะเจ้า พอมะเขือส้มแตกได้ตี้แล้วใส่อะหยังต่อเจ้าคุณศรีบาน นี่เจ้า ปี้ศรีบานก็เอาพริกป่นมาใส่นะเจ้า พริกป่นนี่ปี้ศรีบานตำเองนะเจ้า หอมหอม แล้วก็ใส่น้ำปลาร้าไปตวยนะเจ้า น้ำปลาร้าปี้ศรีบานใจ๊สูตรธรรมดานะเจ้า บ่ใจ้ใจ๊สูตรเก็มนะเจ้า แล้วก็ใส่ผงชูรสลงไป สูตรทุกอย่างลงตั๋วนะเจ้า อยู่ตี้เปื้อนๆ ปี้ๆ จะใส่นะเจ้า ใผต้องก๋านเผ็ดก็ใส่พริกไปนักๆ ใผต้องก๋านเก็มก็ใส่ปลาร้าไปนักๆ ใผต้องก๋านแซ่บนัวก็ใส่ผงชูรสไปนักๆ แต่ว่าของปี้ศรีบานจะใส่ขนาดนี้ ตี้ป้อแม่ปี้น้องหันนี่นะเจ้า ใส่แล้วเฮาก็ชิมดูว่าได้รสชาติหรือยัง ถ้าจ๋างปลาร้าก็เติมไป ผงชูรสยังบ่นัวก็เติมไปนะเจ้า เนี่ยทุกคนตี้ทำน้ำพริกกิ๋นภายใน 5 นาทีแบบปี้ศรีบาน ทำง่ายๆ นะเจ้า เปิ้นฮ้องแจ่วมะเขือส้ม หรือว่าน้ำพริกมะเขือส้ม ใส่พริกป่น ใส่น้ำปลาร้านะเจ้า หอมขนาด ลำขนาดเจ้า ต๋อนนี้ก็พร้อมเสิร์ฟกับผักต้มของเฮาแล้วนะเจ้า พร้อมเสิร์ฟกับบวบต้ม มะเขือต้ม แล้วก็แตงกวานะเจ้า ปี้ๆ เปื้อนๆ หันก่อ น่ากิ๋นขนาดนักเลยนะเจ้า ขอบคุณปี้ๆ เปื้อนๆ ทุกท่านตี้เข้ามารับชมนะเจ้า Thank you so much for watching. ปี้ศรีบาลก็ทำกับข้าววันนี้ ใจ๊เวลาแค่ประมาณ 5 นาทีนะเจ้า 5 นาทีก็ได้กิ๋นแล้ว วันนี้เฮาพร้อมเสิร์ฟแล้วนะเจ้า น้ำพริกมะเขือส้มหรือว่าแจ่วมะเขือส้มใส่ปลาฮ้าของเฮาก็เสร็จสิ้นแล้วนะเจ้า ขอหื้อปี้ๆ เปื้อนๆ ทุกท่านกิ๋นน้ำพริกมะเขือส้มหื้อลำนะเจ้า แจ่วมะเขือส้มใส่ปลาร้า น่ากิ๋นขนาดเจ้า ทำง่ายๆ ทำแบบปี้ศรีบาลเลยนะเจ้า ทำชิม ทำชิม <laughs> ชิมไป ทำไป ชิมไป กิ๋นไป บ่นไปก็ลำนะเจ้า ปี้ๆ เปื้อนๆ ไป ปี้ศรีก็พร้อมแล้วนะเจ้า วันนี้ปี้ศรีก็ตั้งขันข้าวตั้งโต๊ะแล้วนะเจ้า เฮาพร้อมไปกิ๋นกั๋นแล้วนะเจ้า แจ่วมะเขือส้มใส่ปลาร้า หรือว่าแจ่วปลาร้าใส่มะเขือส้ม หรือว่ามะเขือเทศนะเจ้า สำหรับคลิปนี้ต้องจากลากั๋นไปแล้วเจ้า หิวข้าว ปี้ศรีบาลไปกิ๋นข้าวก่อนนะเจ้า บ๊ายบาย